สวัสดีค่ะ โรงเรียนบ้านป่าเหมือด ยินดีต้อนรับค่ะ
โรงเรียนบ้านป่าเหมือด ตั้งอยู่เลขที่ เก้าสิบหก หมู่ที่ ห้า ตำบลสำราญราษฎร์ อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ผู้บริหารชื่อ นายประทีป พานคำดาว จำนวนครูทั้งหมด สิบ คน นักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน ครูผู้สอนระดับประถมวัย ชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง นางศรีวิไล อุดมศิลป์ ชั้นอนุบาลปีที่สอง นางดวงเดือนชัยลังกา นางสาวพัชดาพร คำริน และครูพี่เลี้ยงเด็กอนุบาล นางสาวเพชราวงรัก ครูผู้สอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ชั้นป หนึ่ง นางศรีพลอยอุทัย ชั้นป สอง นางสาวกฤติยาแสงแก้ว ชั้นป สาม นางจิราพรนันตากูล ชั้นป สี่ นางสาวชิดชนกชูเจริญการ ชั้นป ห้า นาง Kulisara คำใจใส ชั้นป หก นางโสภิตสุธาชัย และครูพิเศษ นายนเรศ ศรีที่ใจ ปรัชญาของโรงเรียน รักสะอาด มารยาทดี มีวินัย ใฝ่ใจศิลปวัฒนธรรมไทย อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มง่าย ไหว้สวย ด้วยศิลปวัฒนธรรมล้านนา โรงเรียนเป็นศูนย์การเรียนรู้ เศรษฐกิจพอเพียง นวัตกรรมการเรียนรู้เด่นของโรงเรียนคือ โรงเรียนวิถีพุทธ
โตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ
ดนตรีพื้นเมือง และกลองสะบัดชัย โรงเรียนได้ผ่านการประเมินคุณภาพภายนอกรอบสาม ระดับขั้นพื้นฐาน รางวัลสูงสุดที่ครูโรงเรียนได้รับ รางวัลหนึ่งแสนครูดี นางสาวพัชดาพรคำริน และนางจิราพรนันตกูล รางวัลผลงานปฏิบัติที่เป็นเลิศ นางจิรพรนันตกูล และนางกุลิศราคำใจใส่ รางวัลครูผู้สอนดีเด่น ของอำเภอดอยสะเก็ด กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ นางกุลิศราคำใจใส่ และกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ นายนเรศ ศรีที่ใจ รางวัลที่นักเรียนได้รับ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบสาม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับชั้นประถมวัย ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการปั้นดินน้ำมัน รางวัลระดับเหรียญทองรองชนะเลิศ อันดับที่สอง กิจกรรมสร้างภาพด้วยการฉีก ตัด ปะ กระดาษ ระดับชั้นประถมวัย รางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศ อันดับหนึ่ง กิจกรรมการแข่งขัน เครื่องร่อน ประเภทร่อนนาน ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ หกสิบสาม ระดับภาคเหนือ จังหวัดเพชรบูรณ์ รางวัลเหรียญทอง อันดับที่หก เดี่ยวซออู้ ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป หก และรางวัลเหรียญทองแดง การเขียนเรียงความและคัดลายมือ ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก มาตรฐานผู้เรียน ด้านประถมวัย ด้านผลการจัดการศึกษา เด็กมีพัฒนาการด้านร่างกายสมวัย มีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์ของกรมอนามัย มีสมรรถภาพทางร่างกายและทางกลไกสมวัย มีสุขนิสัยที่ดี มีพัฒนาการด้านอารมณ์และจิตใจและด้านสังคมสมวัย ด้านการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูปฐมวัยปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้แก่เด็ก ส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อให้เด็กมีพัฒนาการทั้งสี่ด้าน มีการส่งเสริมความสัมพันธ์ทางบวกกับเด็กและครอบครัว โดยไม่แบ่งแยกเชื้อชาติ ภาษา เพศ หรือภูมิหลังทางวัฒนธรรม ผลการพัฒนาเพื่อยกระดับมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียนระดับขั้นพื้นฐาน ด้านผลจัดการศึกษา ผู้เรียนมีน้ำหนักส่วนสูงและสมรรถภาพทางกายตามเกณฑ์ รู้จักดูแลตนเองให้มีความปลอดภัย มีสุนทรียภาพ มีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่และผู้ปกครอง เป็นนักเรียนที่ดีของโรงเรียน มีการบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม มีความใฝ่รู้ ใฝ่เรียน ผู้เรียนมีทักษะในการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง รักการเรียนรู้ และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ผู้เรียนมีความสามารถในการคิดอย่างเป็นระบบ คิดสร้างสรรค์ ตัดสินใจแก้ปัญหาได้อย่างมีสติสมเหตุผล ผู้เรียนมีความรู้และทักษะที่จำเป็นตามหลักสูตร ผู้เรียนมีทักษะในการทำงาน รักการทำงาน สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ และมีเจตคติที่ดีต่ออาชีพสุจริต นักเรียนมีคุณภาพทางวิชาการ มีคุณธรรม ได้มาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีสุขภาพแข็งแรง ดำรงตนอยู่ในสังคมอย่างเป็นสุขและพอเพียง
อี เดี๋ยวกูได้ได้นะจอน จอนที่จอนตักเข้าเลยอ่ะ เอาจอนตักเข้า
ผลจากการจัดการศึกษาของโรงเรียน นักเรียนมาจากต่างเผ่าพันธุ์ ต่างวัฒนธรรม ต่างภาษา ต่างศาสนา แต่ก็สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข เป็นผลมาจากการจัดการศึกษาของโรงเรียนที่ได้คุ้มครองสิทธิเด็กตามกฎหมาย เด็กๆจึงเรียนรู้ร่วมกันอย่างมีความสุข ด้านการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูมีคุณธรรม จริยธรรม มีความเสียสละ ได้รับการส่งเสริมให้พัฒนาในวิชาที่สอน หรือวิชาครูที่คุรุสภากำหนด ไม่ต่ำกว่าคนละ ยี่สิบ ชั่วโมงต่อปี มีการกำหนดเป้าหมายที่ต้องการให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน ด้านความรู้ ทักษะกระบวนการ ที่เน้นความคิดรวบยอด หลักการ และความสัมพันธ์ รวมทั้งคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล แล้วนำข้อมูลมาใช้ในการวางแผนการจัดการเรียนรู้ที่ท้าทายความสามารถของผู้เรียน มีการศึกษาค้นคว้าวิจัยเพื่อพัฒนาสื่อและกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้านการบริหารจัดการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษามีประสิทธิภาพในการบริหารจัดการและพัฒนาผลการส่งเสริมการพัฒนาสถานศึกษาทั้งสี่ด้าน คือด้านการบริหารงานบุคคล การบริหารงานวิชาการ การบริหารงบประมาณและการบริหารทั่วไป มีการจัดโครงสร้างการบริหารงานและกำหนดผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน มีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานที่มีศักยภาพและให้ความร่วมมือในการพัฒนาสถานศึกษาเป็นอย่างดี เช่น การดูแลเรื่องความปลอดภัยในเด็ก ยาเสพติด งบประมาณ การซ่อมแซมอาคาร การดำเนินงานจัดการศึกษาของโรงเรียน คณะกรรมการสถานศึกษาและผู้ปกครอง ชุมชน ปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่ อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล สถานศึกษามีการจัดหลักสูตร กระบวนการเรียนรู้ และกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างรอบด้าน สถานศึกษามีการจัดสภาพแวดล้อมและการบริการที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนพัฒนาเต็มศักยภาพ สถานศึกษามีระบบการประกันคุณภาพภายในที่ชัดเจน โดยกำหนดเป็นโครงการหนึ่งของแผนงานบริหารงานวิชาการในแผนกลยุทธ์ และกำหนดเป็นโครงการหนึ่งในแผนปฏิบัติราชการประจำปี มีการจัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา ตามข้อกำหนดของกระทรวงศึกษาธิการ มาตรฐานด้านการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ สถานศึกษามีการสร้าง ส่งเสริม สนับสนุน ให้สถานศึกษาเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ เชิญวิทยากรท้องถิ่นมาให้ความรู้กับนักเรียน สำรวจแหล่งเรียนรู้ภายนอกสถานศึกษา มีการสร้างแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน และมีโครงการที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์และจุดเน้นของสถานศึกษา มาตรฐานด้านอัตลักษณ์ของสถานศึกษา การพัฒนาสถานศึกษาให้บรรลุเป้าหมาย ตามวิสัยทัศน์ ปรัชญา และจุดเน้นที่กำหนดขึ้น สถานศึกษาได้กำหนดอัตลักษณ์คือ ยิ้มง่าย ไหว้สวย ด้วยศิลปวัฒนธรรมล้านนา โดยสถานศึกษาได้จัดทำโครงการสร้างนักเรียนเป็นคนดี มีจุดเน้นและจุดเด่นที่ส่งผลสะท้อนเป็นเอกลักษณ์ของสถานศึกษา คือ รักศิลปวัฒนธรรมล้านนา มาตรฐานด้านมาตรการส่งเสริม การจัดกิจกรรมตามนโยบายจุดเน้น แนวทางการปฏิรูปการศึกษา เพื่อพัฒนาและส่งเสริมสถานศึกษา ให้ยกระดับคุณภาพสูงขึ้น สถานศึกษาได้กำหนดแนวทางพัฒนาการจัดการศึกษา โดยผู้บริหารและคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ได้มีการจัดทำโครงการพิเศษเพื่อแก้ปัญหา เช่น โครงการส่งเสริมสุขภาพ โครงการขยะรีไซเคิล และโครงการโพธิสัตว์น้อย ชวนผู้ปกครอง งดเหล้าเข้าพรรษา เป็นต้น